ครับตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่ปั๊มปตทครับผมปากทางบันไดมาครับผมจะเดินทางไปปากช่องครับไปเล่นน้ำที่ปากช่องครับนะ
บัดนี้จะลำจะลาว ผมยาวเสียเอาจัง บัดเอวรักก็รักไม่ลงคอยนั่งวันพี่เอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ว่าดัดแฟนกระเจ้าแววสาใจถ้าจะดูพ่อไปที่พัทยาพันคง ยิงเลย เดี๋ยวโดนยิง อย่ามายิงคืนนะ แต่คอยนั่งเนี่ยคอยเอา วันนี้จะลำจะลาว ผมยาวเสียเอาใจ หมดเร็วตา เมารักไม่ลงคอยนั่งคอยมีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแฟนกระเจ้าแววตาใจถ้าจะดูต่อไปที่พัทยาพันคง
ปิดเลยพอเราก็ลงไปแล้วเนี่ยพอเราก็ลงเลย
พอดีเข้าห้องน้ำพอดี
โคตรหาเลย
ครับตอนนี้ครับผมก็มาถึงน้ำขอนนะครับผม ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับผม
ที่ส่วนบุคคลจอดรถ20 บาท ไม่มีตังค์ให้บริการที่จอด รถ ไม่รับผิดชอบ ชอบ ต่อ
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลง มันทับตีนผม แกนี่ ทีหลังจะไม่ต้องมาเลย
เดี๋ยวเขาถอยหลังก่อน
มาคอยก่อน
ไหนไม่มีห้องน้ำไหน
เอาเรียกเพศก่อนเดี๋ยวไอ้จะสิเนาะ
ไง
ห้อยใหญ่
เอา
เอาของแท้เนาะของแท้
ไหนล่ะ เอา
ของแท้แท้วะ นักกลับเหรอ
ไปเถอะไม่มันเลย
ไปตลาดดีกว่า
เออ
เออไม่ไปจอดตลาดแล้วเข้ามาทำไม
ไม่ใช่เล่นนี่
เออ
ไม่เอาเล่นนี่ก่อนดีกว่า
โอ้ยมันจะค่ำแล้ว
ได้เยอะโอ้มันยังไม่บ่ายเลย
โอ้บ่ายจะบ่ายสี่แล้ว
บายไหนบาย
มันยังไม่บ่ายสองเลย
บ่ายสามแล้ว
ผี
เล่นน้ำนะ
ใช่เล่นน้ำกัน
เขียวเด้อไงนี่ ไอ้
ก่อนเขาอย่าอายเขาป่ะ
ให้มันทัน
เขาไม่เดี๋ยวเขาจะหาว่าแต่งเป็นกระเทย
ใช่ไหมมันก็เป็นกระเทยอยู่แล้ว
เอานะ
เหมือนเดิมแล้วก็แต่งเข้า
อันหนึ่ง
ยังไงนี่ จะไปนำขอนหรืออะไร
แกมาดูเฉยๆหน่อยครับ แกจะเอาไง
ฮะ
จะถามแกด้วยคิดจะเอาไง
เอาไงล่ะจะไปก็ไปที่เดียวเลยจอดที่เดียวโลดอันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่มันแพงเลย
เขาเสียค่าจอดเราแล้วน่ะ ไอ้นี่ก็หมดหลายแล้วของกินแล้ว
คนไม่น้อย ทำไมไม่ไปตลาด
หมดหลายแล้วน่ะ ก็ซื้อน้ำซื้อก้อยซื้อ
อ๋อใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมก็มาอยู่ที่น้ำขอนครับตำบลปากช่องอำเภอยะวงจังหวัดนครราชสีมาครับผม หมดหลายลองด้วยนะ
เออให้ไปเล่นตลาด
เออเราต้องซื้อน้ำซื้ออะไรด้วยนั่นน่ะ มันไม่ใช่ว่านั่งเล่นแพฟรีไม่ได้นะ
มาทำไม
เดี๋ยวไปต่อที่ตลาดนะครับนะ
อายุแกได้ไว้จะพอดี พอดูมาตรงแต่งเรียงรายอยากเรียงรายไม้ที่ดูของดี เริ่มดาวก็พยายามราอีแกเรื่องโซพี่ก็ออกมาที่ทันรำ ชีวิตจะลังนานา จะพึ่งตาเสียงเพลงยอมนำแต่เราความยังจำจะสู้ทนทำเก็บต้องมาหลายปี
ตังแม่